สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 นะครับเราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นผือมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัว ย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมอยู่ในพื้นที่ ประเทศไทยตอนบนนะครับส่วนภาคใต้เราได้รับอิทธิพลจากตัวลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับปกคลุมอยู่นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้บ้านเรายังมีการปกคลุมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ส่วนกลุ่มฝนนะครับจากผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ชุมพรนะครับก็ยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ เช่นเดียวกับผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัด Songkhla นะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งจังหวัด Songkhla นะครับฝนดังกล่าวเนี่ยก็มีการเคลื่อนตัวออกจากฝั่งไปนะครับก็ไม่ได้มี ผลกระทบนะครับในพื้นที่ของจังหวัด Songkhla นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ตกในทะเลนะครับ จากรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ 37.0 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 23.3 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7วันเช้าของแล้วว่าถึงที่7วันเช้าของวันนี้นะครับส่วนใหญ่ฝนก็ยังมีการกระจายตัวนะครับได้ เกือบจะตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมา จังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนปริมาณเนี่ยคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงาน ฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับวัดได้ 75.9 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมี ฝนเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับแล้วก็มีฝนตกหนัก ได้ด้วยนะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุง Songkhla ปัตตานียะลาและก็นราธิวาส ต้องระวังเกี่ยวกับ ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักแล้วลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นได้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ช่วง 23-26 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วง 33-37 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับวันนี้ยังคงเป็นลมตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคลื่นทะเลเนี่ยต่ำกว่า1เมตรนะครับ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับในก็ขอฝากเตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝนขอให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ มาถึงคาดหมายสภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ของตอนบนเนี่ยในช่วงวันที่ 25 26 27 เมษายนเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับหลังวันที่ 28 เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะมีแนวโน้มน้อยลงไปนะครับ ส่วนการสะสมของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยคงเกณฑ์น้อยนะครับ ในส่วนภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ 25 26 เนี่ยยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ยคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20-30 พื้นที่นะครับส่วนผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอยู่ในเกณฑ์น้อยมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของซูตุ นิวมีเดียภาคใต้ฝั่งของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ผมไม่ต้องชาวสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว